ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครูแต๋วนะคะ เอ่อ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ใน เอ่อ ใน ในเกี่ยวกับ เอ่อ สอนภาษาอังกฤษ เป็น เอ่อ คลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าครูแต๋วไปทำธุรกิจอย่างอื่นซะเนิ่นนานเป็นเวลาหลายปีก็เลยไม่ได้มีเวลามา ทำตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาแล้วมาทำสอนออนไลน์แล้ว เอ่อ เต็มตัวก็คิดว่าเรา เอ่อ คงจะมีโอกาสได้พบกันเอ่อบ่อยขึ้น ครูแต๋วก็จะพยายามมาทำ เอ่อ เป็นวิดีโอคลิปมาให้พวกเราได้คอยติดตามชมกัน เอ่อ มากขึ้นนะคะ เอ่อ ในแต่ละคลิปนี้ก็จะพยายามทำให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อที่พวกเราจะได้ไม่เบื่อซะก่อนนะ โอเค วันนี้เนี่ย อ๋อนิดนึงนะคะ ก็คือจะบอกขอเกริ่นไว้นิดนึงก่อนว่าในคลิปแต่ละคลิปเนี่ย โดยเฉพาะของคลิปวันนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับบทสนทนาเนาะ แล้วทีนี้ในบทสนทนาเนี่ย เอ่อ เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากบทสนทนาตรงนี้ก็คือว่า เอ่อ หนึ่งคำศัพท์แน่นอนล่ะ เราจะต้องได้เรียนรู้จากตรงนี้แน่นอนเลยใช่ไหม แล้วก็ในการพูด เอ่อ สนทนาเนี่ย มันก็จะมีพวกที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกวลีอะไรอย่างเงี้ยที่เราควรที่จะรู้จักแล้วก็ นำไปใช้ได้ เอ่อ ในชีวิตประจำวันของเรา นะคะ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการอธิบายว่า เอ่อ สาเหตุที่ว่าทำไมถึงใช้ประโยคแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง tense ละ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าอันนี้จะต้องเป็น tense แบบไหน แล้วก็เพราะอะไรถึงต้องเป็น tense แบบนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้หลายอย่างเลย เรียกว่าคุ้มเลยวิดีโอคลิปหนึ่งนะคะ เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าสู่ เอ่อ ฉากของเราเลยดีกว่าเนาะ โอเค ในคลิปวันนี้นะคะ ก็จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ฮาโลวีน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ฮาโลวีนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ครูแต๋วจะเอามาเน้น ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรล่ะ เอ่อ เอ่อ วัฒนธรรมอะไรมากมายนะ จะไม่ได้คือไม่ได้มีเจตนาที่จะเอ่ยตรงนั้น เพียงแต่ว่าอยากจะ เอาคำ ศัพท์หรือว่า เอ่อ ประโยคอะไรต่างๆที่เขาใช้ในบทสนทนาเนี้ยเอามาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันเพื่อเผื่อที่ว่าเราจะเอาไปใช้กัน เพราะทั้งนี้ทั้งนั้น เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมัน เอ่อ ช่วงสิ้นเดือนเนี่ยมันจะมีเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมอ่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด ตุลาใช่ไหม บาง บางที่เขาก็จะมีการจัด เอ่ Halloween night กันเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ตรงนั้นกันได้นะคะโอเค ในไฮไลท์ของคลิปนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็น เกี่ยวกับ ประโยคที่เป็น ขึ้นว่า do you believe that จุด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 นั่นก็คือหมายความว่าเราเขาคือเขาถามคือถามว่าคุณเชื่อในเรื่องจุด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 ไหมทีนี้เรามาดูว่าวิธีการใช้เนี่ย do you believe that จุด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 เนี่ยไอ้ตรงจุดจุดเนี่ยมันจะเอาไปใช้กับในประโยคแบบไหนได้บ้างแล้วก็ใช้ในสถานการณ์แบบไหนได้บ้างเราลองมาติดตามกันดูนะคะสไลด์ถัดไปนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ ฮาโลวีนทั้งหลายแหล่ เนาะอันนี้ก็คือเป็น ตะเกียงที่ใช้ฟักทองมาทำนะคะอันนี้ก็เป็นเเราเราเรียกว่า lantern lantern นะคะก็คือเป็นตะเกียงอันนี้ pirate ก็คือเป็นโจรสลัดนี่ vampire อันนี้ก็ spooky spooky ก็คือพวกแบบ น่ากลัวนะขนลุกอะไรอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็น dress นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ mask ที่เราจะใส่กันส่วนอันนี้ก็คือเอ่อตรงนี้เห็นไหมหน้าแวมไพร์เนี่ยมีเขี้ยวอยู่สองอันเบ้อเลยเราเรียกว่า fangs นะคะ โอเคมาเข้าเรื่องบทสนทนากันเลยว่าระหว่างคริสกับแคลร์เขาคุยกันว่ายังไงบ้าง แคลร์เขาก็เริ่มมาบอกว่า Halloween is coming. I'm going to dress up as a pirate. Is everything ready? แคลร์เขาก็ถามคริสขึ้นมาเขาบอกว่านี่เธอฮาโลวีนเนี่ยใกล้จะมาถึงใกล้จะถึงแล้วนะฉันจะแต่งตัวเป็นเอ่อโจรสลัดนะทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมไหม นะคะ Halloween is coming. I'm going to dress up as a pirate. Is everything ready? คริสก็บอกว่า Yeah, mask, Halloween costume and Jack O' Lantern. โอเคคริสก็บอกว่าใช่มีเตรียมพร้อมแล้วก็คือมีหน้ากากมีเอ่อชุดเอ่อสำหรับฮาโลวีนแล้วก็ตะเกียงที่ทำด้วยผลฟักทองโอเค ต่อมาแคลร์เขาก็พูดว่า What are you going to be dressed up as? What are you going to be dressed up as? ก็คือแล้วเธอจะแต่งตัวเป็นอะไรล่ะนะคะคริสเขาก็บอกว่า a vampire with big fangs. Do you believe that I will look really spooky tonight? คริสเขาก็บอกว่าฉันจะแต่งตัวเป็นแวมไพร์ที่มีเขี้ยวใหญ่ๆนะคะแล้วก็เขาก็ถามว่าเธอเชื่อไหมล่ะว่าคืนนี้ฉันจะต้องแบบดูแบบน่ากลัวน่าขนลุกขนพองแน่ๆเลย โอเคพวกเรานิดนึงครูแต๋วลืมบอกไปว่าให้สังเกตตรงที่มีขีดเส้นใต้เอาไว้เนี่ยนะคะอย่างในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีคำว่า Halloween มีคำว่า mask มีคำว่า costume แล้วก็ Jack O' Lantern ส่วนมาในหน้าที่สองก็จะมีคำว่า dress แล้วก็อะไร vampire fangs แล้วก็ did you believe that แล้วก็ spooky ให้ให้จำตรงพวกนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเออหลังจากที่จบบทสนทนาเนี่ยครูแต๋วก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็จะยกตัวอย่างให้ฟังด้วยว่าเออใช้ยังไงได้บ้าง ต่อมาแคลร์เขาบอกว่า Yeah, I can't wait to see you bite girls on the neck and suck their blood. Yeah, I can't wait to see you bite girls on the neck and suck their blood. โอ้ยใช่เลยฉันน่ะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะที่จะเห็นเธอเนี่ยไปกัดคอสาวๆ แล้วก็ดูดเลือดของเขามา แคลร์ก็หัวเราะแล้วก็ เออไม่ sorry ไม่ใช่แคลร์คริสเขาก็หัวเราะ ฮ่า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  Want to use some those fangs on you? Want me to use some those fangs on you? นั่นก็คือว่าเธอจะทดลองให้ฉันเอาเขี้ยวเนี่ยกัดเธอก่อนไหมล่ะนะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นแค่บทสนทนาแบบสั้นๆนะคะ แต่ทีนี้ว่าในใจความตรงที่เขาคุยกันระหว่างแคลร์กับคริสเนี่ยครูแต๋วก็ได้เอาคำศัพท์กับประโยคที่เป็นพวก idioms หรือว่าเป็นวลีอะไรต่างๆเนี่ยมาให้เราดูนะคะ เรามาดูกันหน้าถัดไปจำได้เนาะว่าศัพท์ที่ขีดเส้นใต้มีอะไรบ้างมาดูคำแรกก็คือคำว่าฮาโลวีน ฮาโลวีนนี่ใช้เป็นคำนามนะคะ แปลว่าวันฮาโลวีนนั่นก็คือใช้ทับศัพท์ไปเลยนะพวกเรา โอเค ตัวอย่างประโยค Are you going to dress up for the Halloween party? Are you going to dress up for the Halloween party? ก็คือเธอจะแต่งตัวไปงานเอ่อเอ่อฮาโลวีนไหม โอเค ต่อไปคำว่า lantern lantern ก็เป็นคำนามแปลว่าตะเกียงนะคะ I entered a room and found he was reading the proofs of the gospel by a kerosene lantern. I entered a room and found he was reading the proofs of the gospel by a kerosene lantern. ก็คือว่าฉันได้เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งแล้วก็พบว่าเขากำลังอ่านพระคัมภีร์อยู่ภายใต้แสงจากตะเกียงนั่นเอง โอเค ต่อมาคำว่า fang F A N G fang เป็นคำนามแปลว่าเขี้ยวนะคะ There is no need to be scared of the fake fang. There is no need to be scared of the fake fang. ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปกลัวพวกเขี้ยวปลอมๆนั้น เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่พลาสติกเท่านั้นเอง โอเค ต่อไปคำว่า mask คำว่า mask เนี่ยตอนนี้ใครๆก็รู้จักดีทั่วโลกเนาะ เป็นคำนามแปลว่าหน้ากาก ซึ่งตอนนี้ ทุกๆคนก็ต้องพยายามที่จะสวมใส่เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง จากการรับเชื้อโควิด สิบเก้า เข้า สู่ร่างกายเรา It is safer to wear a mask when you go outside. It is safer to wear a mask when you go outside. นั่นก็คือว่ามันปลอดภัยที่ที่พวกเราจะสวมใส่หน้ากากในเวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะ ต่อไปคำว่า dress คำว่า dress เนี่ยเป็นได้ทั้งคำนามแล้วก็ทั้งคำกริยา มาดูว่าว่าเวลาที่เขาเป็นคำนามเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็แปลว่ากระโปรงชุดหรือว่าชุดกระโปรงนั่นเองนั่นก็คือคือหมายถึงว่าเป็นเสื้อกับกระโปรงเป็นท่อนบนท่อนล่างที่ติดกันเป็นชุดเดียวกันนี้เราเรียกว่า dress นะคะ ตัวอย่างเช่น Your dress is so beautiful. Your dress is so beautiful. ชุดกระโปรงของเธอดูสวยจัง นี่มาดูคำว่าเวลาที่เขาทำหน้าที่เป็นคำกริยาหรือ verb มันจะใช้ยังไงได้บ้าง My brother is going to dress up as a pirate. My brother is going to dress up as a pirate. พี่ชายของฉันจะแต่งตัวเป็นโจรสลัด โอเค เอ่อ ในที่นี้เนี่ย is going to อันนี้เป็น future simple tense นะคะ นั่นก็คือว่าเป็นอนาคตการที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในระยะเวลาอันใกล้เคียงนี้ เอ่อ เราสามารถใช้ verb to be บวก going to บวก วี หนึ่ง ได้เลย โอเค ต่อไปคำว่า spooky คำว่า spooky เป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์ แปลว่าน่าขนลุก น่ากลัวอะไรประมาณนั้น Your costume looks spooky. Your costume looks spooky ก็คือเอ่อ เครื่องแต่งกายของเธอดูน่ากลัวน่าขนลุกขนพองจังเลย โอเค โอเค ต่อมา คำว่า costume costume เป็นคำนามแปลว่าเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายก็คือเอ่อ เราใช้ costume ในที่นี้ก็คือมันจะมีเป็นแบบ เอ่ออาจจะเป็นงานแฟนซีหรือว่า งานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะต้องมีการแต่งตัวเป็นแบบในธีมนู้นธีมนี้อะไรแล้วแต่ว่าธีมของงานมันจะเป็นยังไง แล้วก็คนที่จะไปในงานเนี่ยจะแต่งตัวเป็นยังไงนะคะ Jessica bought a pirate costume for the party. Jessica bought a pirate costume for the party. นั่นก็คือว่า Jessica ได้ซื้อชุดที่เป็นเอ่อโจรสลัดมาสำหรับไปงานเอ่อฮาโลวีนคืนนี้ค่ะ ต่อไป vampire คำว่า vampire เป็นคำนาม แปลว่า vampire เราซึ่งเราสามารถใช้ทับศัพท์ไปได้เลย Most people associate vampires with Count Dracula. เราคงจะรู้จักคำนี้ดีเนาะคำว่า Count Dracula นั่นก็คือเอ่อท่าน Count Dracula หรือว่าผีดิบของฝรั่งนั่นเองเนาะก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเชื่อมโยงแวมไพร์กับเอ่อ Dracula โอเค ต่อมาคำว่า bite คำว่า bite เป็นคำกริยา แปลว่ากัด He bites his fingernails. He bites his fingernails ก็คือเขาอะชอบกัดเล็บนิ้วของเขาเองนะคะ เอาละค่ะคำศัพท์ที่น่ารู้น่าสนใจเกี่ยวกับสคริปต์ตรงนี้ก็มีนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าต่อไปเนี่ยมีอะไรเอ่ย ต่อไปก็จะเป็นการใช้สำนวนและวลีวลีเด็ดๆจากในบทสนทนาอันนี้นะคะอันเรามาดูอันแรกประโยคแรกคือ I am interested in the on in the origins of the Jack O' Lantern. I am interested in the origins of the Jack O' Lantern. นั่นก็คือฉันสนใจฉันสนใจกำเนิดของตะเกียงฟักทองนั่นก็คือว่า คือฉันอยากจะรู้เรื่องราวที่มาเอ่อดั้งเดิมของเอ่อตะเกียงที่ทำด้วยฟักทองนั่นเอง โอเค ต่อมา I can't wait to see you. ฉันอดใจรอเธอไม่ไหวแล้ว นั่นก็คือไม่ได้แบบว่าไม่อยากรอหรือว่าไม่อยากจะพบ แต่ว่าคืออืมคือใจมันไปแล้วล่ะ มันใจจดใจจ่ออยากที่จะเออพบเธอให้เร็วๆเลยนะคะ I can't wait I can't wait to see you. โอเค ต่อมา The vampire bit the girl on the neck and sucked the blood out of her body. The vampire bit the girl on the neck and sucked the blood out of her body. โอเค เรามาดูคำว่า bit ตัวนี้มาจากอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอกกริยาสามช่องท่องไหม bit มาจาก past tense bit เป็น past tense ของ bite นั่นก็คือ bite bit bitten จำได้ไหมกริยาสามช่องแปลว่ากัด โอเคเเรามาดูคำถัดมาก็คือคำว่า sucked เติม ed s u c k e d sucked แปลว่าดูด the blood ก็คือดูดเลือด out of her body ก็คือว่าแวมไพร์เนี่ยได้กัดคอที่เด็กผู้หญิงแล้วก็ดูดเอาเลือดของเธอออกมาจากร่างกายเธอ สาเหตุที่เราใช้ sucked เติม ed ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเนื่องมาจาก bit ตัวนี้ที่ bit อยู่ในประโยคแรกนะคะเป็น past tense ดังนั้นประโยคที่ตามมา หรือที่เราเรียกว่า subordinate clause ตามมา มันจะต้องเป็นอยู่ใน tense เดียวกัน เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วใช้ประธานตัวเดียวกัน โอเค ต่อมา What are you going to be dressed up as on Halloween? What are you going to be dressed up as on Halloween? ก็คือเธอจะแต่งตัวเป็นเอ่อแบบไหนแต่งชุดแบบไหนในในคืนฮาโลวีน dress up as โอเค ประโยคนี้เอ่อเมื่อสักครู่นี้ครูแต๋วยกตัวอย่างไปแล้วนะ going to อันนี้มันจะเป็นเอ่อ future simple ที่อยู่ในรูป going to นั่นคือเป็น future simple ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เอ่อแล้วก็เป็นเอ่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราใช้ future เอ่อ simple ในรูปของ going to ได้ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ will นะคะ เพราะว่าอันนี้เรารู้แน่นอนว่ามันจะจะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเราได้มีการเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น going to ตามด้วย วี หนึ่ง วี หนึ่ง นั่นก็คือ be ตรงนี้นั่นเอง โอเค มาจาก verb to be จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้กลับมาคุยกันอีกทีนึง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง โอเค ทีนี้ dressed ทำไมถึงเติม ed เพราะเนื่องจากว่า dressed ตามหลัง beb โอเค มันจำเป็นที่จะต้องเป็น วี สาม dressed ในที่นี้เป็น วี สาม เพราะว่าตามหลัง beb นั่นเอง โอเค อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหม เออมาคุยกับครูแต๋วดีกว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยในในการเรียนเอ่อส่วนตัวเนาะ โอเค สำนวนและวลีเด็ดๆ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ในสคริปต์ที่สนทนาระหว่างคริสกับแคลร์เรื่องเกี่ยวกับวันฮาโลวีน ทีนี้จำได้ไหมตอนต้นที่ครูแต๋วได้เอ่ยไว้ว่าวันนี้ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือเอ่อประโยคที่ใช้ว่า do you believe that จุดจุดจุดแปลว่าอะไรก็คือคุณเชื่อในเรื่องจุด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 ไหมโอเค เรามาดูกันซิว่ามันจะมีวิธีการใช้ยังไงได้บ้าง โอเค พลิกแพลงรูปประโยค Do you believe that จุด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 ก็คือเรามาลองดูซิว่าประโยคที่หนึ่งครูแต๋วยกตัวอย่างว่าอะไร Do you believe that we can use crackers to frighten away evil spirits? Do you believe that we can use crackers to frighten away evil spirits? เธอเชื่อหรือไม่ว่าเราอ่ะสามารถใช้ประทัดจุดประทัดเนี่ยขับไล่วิญญาณชั่วร้ายออกไปได้เนาะอันนี้เขาถาม do you believe that ให้สังเกตหลัง that มันจะเป็นประโยคใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วหลัง that จะต้องเป็นประโยคนะคะ แล้วข้างหลังตามด้วยเครื่องหมาย question mark คือตัวนี้เพราะเนื่องจากว่าอันนี้ do you believe อันนี้เป็นประโยคคำถาม โอเค อย่าลืมใช้ question mark แล้วก็รูปแบบฟอร์มของประโยคก็คือตามที่เรียนไปเลย ประโยคถัดมา Do you believe that you can rely on him to keep your secret? Do you believe that you can rely on him to keep your secret? เธอคุณเชื่อเชื่อไหมว่าคุณน่ะสามารถที่จะเชื่อใจเขาได้ในการเก็บความลับของเธอ นั่นก็คือว่า คือเหมือนกับว่ามันคล้ายๆว่าเหลือเชื่อใช่ไหม ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่เก็บความลับของช่วยช่วยเก็บความลับของเธอได้นะ เชื่อหรือเปล่า ประมาณนั้นเข้าใจปะประโยคแบบเนี้ยโอเค ประโยคถัดมา Do you believe that he fell in love with her at the first sight? Do you believe that he fell in love with her at the first sight? เชื่อเปล่าว่าผู้ชายคนนี้เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเลย โอเค อันนี้เราเราเเราไม่ใช้ falls in love นะ เพราะว่าเออมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราใช้ past simple ก็คือ fell fall fell fallen โอเค ประโยคถัดมา Do you believe that he was innocent? Do you believe that he was innocent? เห็นไหมว่าประโยคนี้ก็ใช้ was อีกเหมือนกัน ดังนั้นแล้วให้เราสังเกตว่า ประโยคที่จะตามหลัง do you believe นั่นน่ะไม่จำเป็นที่ต้องเป็น present tense ซึ่งมันอาจจะเป็น past tense ก็ได้ มันแล้วแต่เหตุการณ์ที่เราจะใช้ Do you believe that he was innocent? คุณเชื่อหรือเปล่าว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขาบริสุทธิ์ นั่นก็คืออาจจะพูดถึงคดีใดคดีหนึ่งก็ได้ แล้วก็คนนี้ก็บริสุทธิ์คือไม่ได้มีข้อเกี่ยวข้องอะไรกับคดีเช่นนั้นเลย โอเค เอาละค่ะพี่น้องเอ่อวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนอะก็ครูแต๋วก็ใช้เวลาพวกเราไปหลายนาทีแล้วก็เกรงใจอยู่เอ่อตั้งใจจะทำให้ได้คลิปหนึ่งประมาณสัก สองสาม นาที แต่สงสัยพูดเยอะเกิน คิดว่าน่าจะเกิน สองสาม นาทีแล้วแหละ ยังไงอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันเนาะก็เอ่อ ช่วยเอ่อ เป็นกำลังใจกันอย่าทิ้งกันนะ เพื่อที่ว่าครูแต๋วจะได้ เอ่อมีกำลังใจมาทำให้พวกเราได้ เอ่อดูกันอีกอะนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเอ่อติดตามเพจของครูแต๋วด้วยแล้วกันนะคะครูแต๋วก็จะก็มีเพจแล้วก็มี Facebook ของตัวเอง แล้วก็มีเฟซแล้วก็เอ่อ มี Youtube ด้วยเนาะเอ่อชื่อชื่อชื่อ Youtube ที่ครูแต๋วใช้ก็คือว่า Awesome English Online with ครูแต๋วนั่นเองนะคะ ส่วน Facebook เราก็รู้อยู่ก็คือ English Condo นะคะซึ่งแต่ก่อนนี้มันเป็นชื่อว่าบ้านครูแต๋วเนาะ ซึ่งมันมีความจำเป็นอย่างหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครูแต๋วอยากจะเปลี่ยนกลับไปใช้ชื่อเดิมแล้ว โอเค ต่อมาในเพจก็คือเป็น English Passport อันนี้ชื่อยังเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะคุยกันปรึกษาเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษยังไงก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ pintip.suwannasiri หรือว่าโทรเข้ามาคุยกัน ศูนย์ หก สาม สาม แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ครูแต๋วต้องขอฝาก พื้นที่ตรงนี้ไว้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เจอกันอีกเนาะในอนาคตนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรให้ ช่วยเหลือหรือว่ารับใช้ก็ ที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ โอเค แล้วพบกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ